วันนี้มาดูวัวซากลงใหม่ครับนี่ เพิ่งมาลงใหม่ๆครับ ซากนี้ซื้อมา เท่าไหร่นะ สองหมื่นสองพันครับทำยาเสร็จเรียบร้อยสองหมื่นสองพัน ก็ถือว่าดีนะครับ ซากดี สองหมื่นสองพัน มีตัวเล็กบ้าง ใหญ่บ้าง สองหมื่นสองพันนะครับ ซากก็แผงอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับ ใครที่ จะซื้อวัวเข้าใหม่ตอนนี้นะครับ ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าซากแพงครับ ใครที่มีหญ้าก็ต้องปลูกหญ้าช่วยครับเพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงอาหารอย่างเดียวกำไรจะมีน้อยมากครับ ตัวนู้นยังตื่นอยู่เลยหมาไม้ตื่นครับตื่นขน อย่างนี้ถือว่าดีครับ สองหมื่นสองพันนะครับ แต่ก่อนอย่างนี้จะถูกมากครับแต่ก่อนจะซื้อประมาณหมื่นแปด เดี๋ยวนี้ขึ้นมาสองหมื่นฟา ขึ้นมาตวงประมาณสี่พัน ซาก แพงครับ เนี่ยเราก็ต้องตัดหญ้ากิน มีหญ้ากิน เดือนแรกก็ต้องให้หญ้าช่วยครับ กินหญ้าช่วยๆไปก่อน ทำให้ซากมันโตฝันนี้ครับ นี่ครับ มาดูกันว่าเลี้ยงไปจะได้กำไรดีไม่ดีก็ แล้วแต่ว่าใครจะเลี้ยงวิถีไหนนะครับ แต่ถ้าขุนเลยก็ ปกติก็ กำไรน้อยมากครับ หากำไรได้ยากครับ เราก็ให้หญ้ากินทุกคนที่นี่จะปลูกหญ้าให้วัวกินเดือนแรกๆให้ช่วยครับช่วยหญ้าไปก่อนครับ ถ้าใครสนใจก็เลี้ยงกันไปครับ เรื่องหญ้า ต้องปลูกครับใครที่มีที่ เหลือเลือไว้ก็ปลูกหญ้าช่วยกันไป บางคนก็ทำเกษตรช่วยเราต้อง ทำไร่ไปด้วย เลี้ยงวัวควบคู่ไปด้วยนะครับถ้าว่าเรา จะเลี้ยงวัวอย่างเดียวตอนนี้กำไรจะหายากครับกำไรน้อยมากครับ ตัวพันกว่าบาท สองพันบาทครับกำไร ครับ ใครที่ชอบวัวก็ ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามผมด้วยครับขอบคุณครับ